งานนี้บอกเลยนะคะว่าโป๊ะที่พื้นค่ะ และหนุ่มๆคะทำไมเดี๋ยวนี้นะถึงได้มือไวค่ะ กดไลค์ได้ไวกว่าบลิ้งซะอีกนะคะ อัปเดตความเคลื่อนไหวค่ะของสาวๆ Blackpink นะคะเห็นน้องลิซ่าค่ะ เธอมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี L Family ของเธอนะคะ จับเจ้าเลโก้ค่ะที่นอนกลิ้งๆนะคะ อยู่บนพื้นมาฝากค่ะ โอ้ยโตเร็วมากๆนะคะ มาไกลมากค่ะ จากวันที่เปิดตัวเยอะเลยนะคะอ่ะแต่ว่างานนี้ค่ะก็มีโป๊ะด้วยเหมือนกันนะคะ พอถ่ายแต่พื้นค่ะบลิ้งโคนันค่ะ ก็เลยจับโป๊ะได้นะคะ ว่าวันที่น้องลิซ่าค่ะ เธอไปถ่ายงานให้กับทางBvlgariนะคะ ก็มีสาวโรเซ่ค่ะ ไปนั่งเฝ้าด้วยนะคะ คุณผู้ชม โดยดูได้จากนะคะ ไอ จี ของเจ้าแฮงค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะโรเซ่ค่ะ เธอมาขิงให้บลิ้งได้ดูนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ก็ดูได้จากพื้นตรงนี้นะคะ ก็สีส้มๆนะคะ ตรงกันค่ะกับงานของทางBvlgariเลยนะคะ ไหนจะเมื่อวานนี้อีกค่ะ ที่พี่ manager นะคะของน้องลิซ่าค่ะ มาอัปเดตรูปภาพรูปนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็ใน ไอ จี ของน้องแชงนะคะ ก็มีการลงรูปภาพนะคะที่ไปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยกันนะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็ตรงกันนะคะ บรรยากาศเดียวกันเลยอะค่ะ เรียกว่าฝาแฝดคู่นี้นะคะ เขาตัวติดกันค่ะ อยู่ด้วยกันตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าจะออกสื่อบ้างไม่ออกสื่อบ้างก็เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าสุดท้ายค่ะก็มาโป๊ะนะคะ เพราะว่าพื้นเนี่ยแหละค่ะ ส่วน fanboy สองหนุ่มนะคะ ต่อไปนี้ค่ะขอเรียกว่า fanboy ละกันนะคะ เพราะว่าถ้าแค่เพื่อนร่วมงานค่ะ คุณพี่ทั้งสองค่ะ ก็กำลังแย่งงานบลิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ว่าพี่จีซูค่ะจะลงรูปภาพอะไรนะคะ ลงใน ไอ จี เนี่ย คุณชองแฮอินค่ะ ก็เข้ามากดไลค์ให้อย่างไวนะคะ ทุกรูปเลยนะคะ ส่วนพ่องูนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ พอน้องลิซ่านะ โพสต์รูปภาพเหล่านี้ลงไปนะคะ แกก็เข้ามากดไลค์ให้ด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกว่าไวมากๆนะคะ ขนาดว่าเราก็คิดว่าเราก็เฝ้า ไอ จี อยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าก็เจอสองหนุ่มคนนี้นะคะ มาตัดหน้าค่ะ ชิงกดไลค์ก่อนนะคะ ก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ชักจะไวมากๆนะคะ ชักจะทำให้บลิ้งเนี่ยเอาตามไม่ทันแล้วนะคะอ่ะก็เรียกว่าเป็นแฟนตัวยงเลยแล้วกันค่ะ ก็เข้ามากดไลค์นะตัดหน้าบลิ้งแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะที่เกิดขึ้นค่ะ ก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะ ซึ่งสุดท้ายค่ะบลิ้งโคนันค่ะ ก็จับผิดภาพได้นะ ก็เอามาฝากด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า